คลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงจุดเสี่ยงของบันไดเลื่อนบริเวณ landing zone ถูกปิดด้วยแผ่นเหล็กอลูมิเนียม ซึ่งหากมีเหตุที่ทำให้แผ่นอลูมิเนียมเกิดช่องว่าง กลไกของบันไดเลื่อนจะทำให้เกิดแรงส่งดูดวัตถุเข้าไปในช่องว่างระหว่างบันไดเลื่อนได้ landing zone ของบันไดเลื่อนจะมีอยู่ทั้งจุดทางขึ้นและทางลงของบันไดเลื่อนไม่ใช่เพียงแค่วัตถุต่างๆที่ตกลงไปแล้วถูกดูดลงไปได้เท่านั้นแม้แต่เท้าก็ถูกดูดลงไปได้เช่นกันหากแผ่นปิดบริเวณ landing zone หรืออุปกรณ์บริเวณแผ่นปิดชำรุดทำให้อุปกรณ์ง้างขึ้นเปิดได้ สอดคล้องกับข้อสันนิษฐานของนายบุญพงศ์กิจวัฒนาชัยที่ปรึกษาคณะกรรมการสาขาวิศวกรรมเครื่องกลวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดเผยว่าการเข้าตรวจสอบทางเลื่อนอัตโนมัติที่สนามบินดอนเมืองว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากล้อกระเป๋าเดินทางเข้าไปขัดอยู่บริเวณซี่หวีของบันไดเลื่อนจนทำให้ซี่หวีแตกหักและหลุดเข้าไปในระบบทางเลื่อนอัตโนมัติเป็นเหตุให้ไปง้างแผ่นพื้นทางเลื่อนเกิดการกระดกจนน็อตที่ล็อกแผ่นกับพื้นรางเลื่อนขาดทำให้มีช่องว่างที่กว้างเพียงพอทำให้ขาของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่กำลังก้าวหล่นไปในช่องว่างในขณะที่ทางเลื่อนยังทำงานตามปกติทำให้เกิดการบาดเจ็บพร้อมย้ำว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่รุนแรงและเป็นอุทาหรณ์บทเรียนนำไปปรับปรุงไม่ให้เกิดซ้ำ ร่องรอยซี่หวีที่เป็นทางยาวปรากฏบนรองเท้ายางสีขาวของผู้โดยสารกับร่องรอยการชำรุดของซี่หวีบันไดเลื่อนจุดเกิดเหตุที่สนามบินดอนเมืองจนซี่หวีหลุดออกจากบริเวณ landing zone ก่อนหน้านี้เคยมีคำเตือนของหลายหน่วยงานความปลอดภัยให้ระมัดระวังการใส่รองเท้ายางในขณะใช้บันไดเลื่อนเนื่องจากรองเท้ายางมีความยืดหยุ่นมากหากอยู่ใกล้กับบริเวณที่อุปกรณ์บันไดเลื่อนชำรุดอาจเกิดแรงดูดรองเท้าและเท้าของผู้ที่ใช้บันไดเลื่อนได้ นอกจากการระมัดระวังรองเท้ายางรองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบหัวยางที่อาจถูกบันไดเลื่อนดูดติดได้ง่ายแล้วยังมีคำแนะนำการใช้บันไดเลื่อนอย่างปลอดภัยอีกหลายอย่างเช่นงดใช้โทรศัพท์มือถือและต้องก้มมองทางทุกครั้งในขณะใช้บันไดเลื่อนดูแลเด็กเล็กขณะใช้บันไดเลื่อนจับราวทุกครั้งขณะขึ้นลงวางเท้ากลางบันไดเพื่อป้องกันการสะดุดและเกิดอุบัติเหตุได้ระมัดระวังกระโปรงชายกางเกงซึ่งถูกดูดติดได้ง่ายและหากถูกบันไดเลื่อนหนีบเชือกรองเท้าชายกระโปรงชายกางเกงเสื้อผ้าให้รีบตั้งสติแล้วถอดรองเท้าหรือเสื้อผ้าชิ้นนั้นออกจากร่างกายโดยทันทีพร้อมร้องเรียกให้คนกดปุ่มหยุดบันไดเลื่อนแล้วรีบออกจากบันไดเลื่อนให้เร็วที่สุด ขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าวดังสุดสัปดาห์นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ